นี่งานศพหลวงลุงครับ อยู่พระ อยู่บ้าน วัดใกล้ๆ กัน อำเภองิ้วราย จังหวัดพิจิตร ศพ คนเยอะครับ เยอะมาก เยอะมากมาย แล้วก็เป็นคนที่ คนเยอะอย่างนี้ครับ แถวบ้าน แถวบ้านผม ก็ดีครับ ตรงนี้มาเผาศพที่ใกล้ๆ บ้านครับ เป็นหลวงลุงที่นับถือมาก นับถือบูชา ก็แกคุย เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะคุยกับท่าน เขาเป็นคนดีครับ เย้าแหย่ผม เย้าแหย่กระซิบกับผม ผมก็รู้สึกดีครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้หน่อยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป นี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปละ เกี้ยว สวัสดีครับ